อุ้ยอุ้ยละละว่าไงเต็มโตเบิ่งลูกสาวโตสิมันนั่งตักเอาแม่ว่าให้นั่งไหม นั่งไหมนั่งไหมเออนั่งลงนั่งเฮียงกันนั่งลง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่จ้ามาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะพุ่น พี่เพิ่นผ้าเบิ่งเอ้ยปอกเปลือกต้นไม้ออกจนหมดล่ะ มันสิมีห่มอยู่บ่ล่ะอันปีใหม่เอ้ย อีหล่าคือมาปอกเปลือกคักแท้หึ สอนน้องปอกเปลือกโอ้ยพุ่น <laughs> อุ้ย เรียกกินนี่หยังหึ เล็กหน่อยนี่ พุ่นพุ่นเบิงเบิงพี่เพิ่นห่วงน้อง หือหือ ว่าไงวันนี้ได้นอนไหม ฮะ วันนี้ได้นอนยัง หือ เสียงแม่หื่นเอาแล้ว บ่งึดแม่เอิ่นได้กะบ่งึดอยู่น้ำพีเออ แม่เอิ่นเอาล่ะเออ <laughs> ไปหลอดท้องเกาเฮ็ดหยัง โอ้ยมันจุท้องพี่ปีละได้นั่น มันหลอดบ่ได้แล้วมันจุท้องพี่ปีแล้วนั่น เว้ย หน้าข้างนี่คือมีแต่ขี้ดินแท้ เอ้ยยางไม่ติดหน้าเบิ่ง ยาง <laughs> ตื่น ตื่นตื่นพี่ปีบ้านห้องตื่นพุ่น แล่นไปหาแม่ล่ะ แม่อาบน้ำแม่อาบน้ำ บ่ได้สนใจแม่เด้อจ้า กระปุกลูกหน่อยกระปุกลูกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะปูตะปิตะปูตะปิ ไปไปไปหาอาบน้ำเร็ว ไปใส่อีก จะไปใส่ ไปอาบน้ำก่อน มึงมึงมึง เล็กหน่อยขี้ดื้อ เล็กหน่อยขี้ดื้อ ป้าไปอาบน้ำป้าไปเร็วๆๆเฝ้าเดินไปเดินไป อย่ามาสำรวจหยังเถอะ สิมาสำรวจอีหยังอยู่นี่ไอ้จ้ะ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  ตื่นหยังอ่ะ ฮะ ตื่นหยัง ปุ่นแม่ตายแล้วไปไปไป เตรียมตัวเดิน เอา สิหลอดมาอย่างจังสัน <laughs> ยางหลอดเสย <laughs> แพนด้าเอ้ยหูกลางใจเราได้ดันแพนด้าออกมาทำไมแพนด้า แพนด้าออกมาทำไม หลอดได้ทุกรูปแบบเนาะเขาเอ้ย ว่าไงจะมานั่งกับแม่เหรอ หืม ไอ้หน้าแม่ มีตะขี้ดินเลย หน้ามีตะขี้ดินเลย ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่ายังไง เฮ้ย อ่ะนั่งลงนั่งลงเออนั่งนั่งคือแม่นั่งลง นั่งลง เน่สิมานั่งแม่จังไดอุ้ย เขา โอ๊ย อุ้ยอุ้ยละละว่าไงเต็มโตเบิ่งลูกสาวโตสิมานั่งตักลง แม่ว่าให้นั่งไหม นั่งไหมนั่งไหมเออนั่งลงนั่งเฮี้ยงกันนั่งลง ให้นั่งเฮี้ยงกันบ่ได้ให้มานั่งตักกัน อุ้ย อุ้ย ตกใจ นั่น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  นั่น นั่น เห็นบ่แม่แม่ ตัวปวนหน่อยเอ้ย บอกให้นั่งไม่น้ำกันสิมานั่งตักกันเฉยนี่แม่เว้ย นั่นนั่นลุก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 เฝ้าได้ไปโอ้ยอย่าลีล่า นั่น ปูดเปื่อนหมดอีกหลายสิใส่ชุดแม่
ไม่จะทำเลย
ลูกทำแม่ลูกทำแม่ เอ้ย
หมุนไปยังนั่น
ลีลาแห้ง ใหญ่มาหลายแห้งลีลาหลาย มาใส่ชุดเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆโอ้ย นี่
โอ้ยหนีไปไหน
<laughs> นี่นี่เร็วนี้นี่เร็วนี้อยู่ ว้ายนางเอกหมอลำฟ้าวเดี๋ยวไปลำนี่แหม่
ไป มา ลุกเข้าไปยัง ไปพูดตกหมวกน้ำ
โอ้ยเนาะ
เอ๊ะ
แต่ละมือแต่ละเว้น
นี่
นั่น <laughs> โอ้ย
เลยเปื่อนเลย เอา เดี๋ยวผ้าของพ่อเลยว่าให้ย่างได้ก่อน
อาบน้ำให้ดีๆบัดเกียกขี้ดินได้บัดนี้
พาพี่ปีไปย่างเลย
โอ้ย
มันก็เปล่าไหลมันจะมาไป ตาย
มากลัวสิใส่แล้ว
จะเป็นตกดินละ
กลัวสิแต่งโตแล้วกลัวสิเฮ็ดให้ได้
โอ้ย
กลัวสิได้ไป
จับเด็กหน่อยแต่งตัวเนาะ การโวยวายอีก เฮ้ยคุณ
โว้ยว่าอีหยังเขา หื ท่าหน้านะคะ ใบข้าวว่าสัน
ไป
ของน้องลาแอน สวยงามมาก จ้าแอพุ่นชาวโลกยืนแต่แล่อยู่พุ่นเห็นบ่ เจ้าของถามหางัวหน่อย งัวหน่อยมาอยู่พี่
<laughs> ง่ายอยู่พี่ลงเลย
เอิดบอกคนแน่งัวอยู่พี่
ง่ายอยู่พี่เงี้ยลงเต้นเห็น
แน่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 สิไปลอยของคนอีกได้นั่น
เห็นเลย เห็น
มายังไงกันลอยของคนยำนั่น
ไปข้างบน เดิน ย่างมาโลหาแต่เนี่ยกินเนาะ
มือนี้ห้ามแวเด้อค่ำเหรอ
ไม่ได้คำสายเงาอย่างเดียวเลย
พี่ปีว่าท่านได้ย่างเลย ข้าตะกุ้มใส่ชุดให้คนหน่อยใส่บุหูแล้วเป็น กินอีหยังบ่นะค่าข้อบ่นะคืออับนั่น
ไอ้บอกยังบ่ทันได้
หญ้าค่าข้อบ่ ฮะ
ยังอยาก เห็นไปทางพุ่นไป เห็น
แรดเชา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  เจ้าแรดกับเจ้าเดียว ก็สิใส่ชุดให้เรียบร้อยได้จบคลิปพอดี
เห็นไหม ใช่คุณ น้ำรถมาคุณบ่มีหม่องแว
หมอลำสิ่งหมอลำหน่อย
เห็นไป
มือนี้หมอลำสิ่งเด้อค่ะเด้อมือนี้
ใช่คุณ ใช่ไปใช่ไป
แม่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอลำซิ่งน้อยนะคะ
เดิน ใช่ใช่
ถ้าแม่ๆสนใจอยากจะมาหาน้องใบข้าวนะคะบ้านพี่ปีของเรานะคะก็
ไป
เข้าไปดูใต้คลิปนะคะเราจะมีลิงก์นะคะทุกคลิปนะคะแม่ๆหรือว่าทักมาที่ ID Line ได้เลยนะคะ เราจะมีทุกคลิปนะคะอยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิป
เห็นไหม ไปทางพุ่นหูจักใส่บ่เนี่ยเห็นไป พุ่น
โอ้ยตกใจ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบาย